ก็มันสิเผ็ดจังบ่ เฮาจักบ่
ข้าวฮ้อน
เข้าฮ้อน <laughs> เข้าฮ้อนแล้วมันเผ็ดสิ
ข้าวฮ้อนพี่น้อง มันก็เลยเผ็ดใส่กัน
โอ้ยลูกคือนานมาแท้น้อบัดนี้น้อ กินก่อนซะน้อบัดนี้น้อข้าแต่เบิ่งโทรศัพท์อยู่หั่นมาเด้อหำเด้อ ลูกนานมาหลายก็กินก่อนเด้นี่ โอ้ยอยากข้าวหิวข้าวแห้งพี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้จักได้อีหยังมาดอกมื้อนี้ โอ้ข้าวนึ่งน้องงัว นึ่งน้องงัวจ้ำจุว่าซั่นพี่น้อง มื้อนี้สิกินท่าลูกมื้อนี้สิกินก่อนลูกมันนานมาหลาย มามาพี่น้องกินนำกันเด้อ โอ้ยเป็นตาแซ่บคักมีตั้งแต่นี่ บ่เอาคำใหญ่ดอกย้านมันคาคอมัน <coughs> คาสาใหญ่พะโล้เว้ย เบิ่งเบิ่งมาลองใหม่ อืม แซ่บคักพี่น้อง มามากินนำกัน แจ่วก็ขมขม โอ้ยยังก็จ้ำลงไปขมอำลำ สุดยอดเลยเพราะมันใบอ่อน
กินลงแม่ได้นี่
ว้าย
ว้ายกินไปเถอะได้นี่
นั่นมาหลายเว้ย
บอกอะไรไม่ทา
นั่นมาหลายเว้ยให้ไล่มึงบั่นถามมันก็น้ำลายไหลเด้เนาะ
ใจก็ได้ว่ากินก่อนแล้วเด็ด
ว้าย
เอ้ยเอาพี่น้อง
กินถาไข่ก็ถากินได้เว้ย
โอ้ย
สิว่าจังได
ค่ายโทรศัพท์เหมือนสายเขา
ใคร บุญน่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู้ขู่สู้คนเนาะครับเนาะกะ โอ้ยายหลอนหิวเข่าวแห้งพี่น้อง <laughs> กินถ่า
กินถาแล้วเว้ย
ได้ แกงอ้อไอ้โมแมนหนึ่งน่องงัว
นึ่งน้องงัว
สมุนไพรพี่น้องโอ้ยเป็นเป็นเป็นจุแล้วกันเนาะเนาะเขาเอิ้นซอยจุด้วยแม่เนาะพูดเนาะ
เออน้องงัวสมุนไพรเนาะ เออสมุนไพรจุได้นี่ไข่สา
ไข่สาไข่สาวัดแม่
ตอนสอนเนาะ
เพิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย
ไข่สาบอกไงหนึ่งโอ้ยออกใหม่ๆได้อเด้นี่เอาแม่
ใหญ่พะโล้พะงาพี่น้อง
กินเลยแม่จะนะเอาผักมีอย่างไรมีบักแตงมีบักพริก สิ่งที่ขาดบ่ได้คือผักนางเลือดเนาะ
เออ
อืมเอา
เอามือนี่ล่ะพี่น้องลุยเลยมื้อนี้
มีแจวเอาเอาแจว
มื้อนี้ใส่มือ
สดหนักเด้อ
เอฟซีว่าเอามือเฮ็ดกินได้มั้ยยังว่าซั่นก็เลยสิ
แจหลอนหิวเข่าวทาบ่ได้ว่าซั่นบอกให้ไล่แมงวันทาว่าซั่นแมงวันหลายแห่ง
ว้าย น้ำลายเฮ้ยได้เว้ย คนอยากเนาะ
อืม
หอมสุดยางฟังเลย
แซ่บของแท้เลยพี่น้องน้ำซุป <laughs> น้ำเจียวกับ เข้มข้นได้แม่นั่นเฮ็ดไว้อย่างดีมันเข้มข้น
อืมแจ่วเฮาบ่ได้สดจ้ำเฮากินเบิ่งอันก็ชอบ
โอ้ย
กินมันสดกัน
ใส่แล้วตอนใหญ่ๆมันโอ้ไข่หน่วยใหญ่ พี่น้องเด้อ
ลงพี่น้องเอ้ยหิวข้าวแห้งหลาย
<laughs> ยายยายหิวข้าว
หาว่ากินน้ำสดก่อนไหมฮะ
พูดนะ
กินน้ำซุปก่อน
โอ้หน่อยไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอามือยุบมันละไป มามาแซ่บๆน้องพี่น้อง
โว้ย มามาพี่น้องกินนำกัน
อืม
โอ้ย แซ่บอีหลีพุ่นน่ะแจ่วก็ขมอำลำเลย
อืม แซ่บของแท้พี่น้อง <laughs> อืมเหนียวแม่ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะ
อืมอืมอืม มันทุกใหม่ๆเลย
อืม
อืมแซ่บแจ่ว
อืม แจ่วคือเผ็ดแต่บัดนี้ ต้องแซ่บต้องเผ็ดเนาะ
โอ้ย
อืมขมลำๆเนี่ย
แขวบ่ดีปานใดเว้ยครับ ยำบ่ขาด
อืมมันกันหลายเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษหลายๆโอ้
จำจุ
ถ้ามันเนื้อนี่มัน
จำจุก่อน
อืม
น้องงัว
ต้มหนึ่งเปื่อยๆได้ไหมเนี่ย
นึ่งนึ่งสมุนไพรไปเปื่อย
อืมอืมแล้วมัน
ไปเปื่อยปานใดก็คือหยำบ่ขาดว่ะ
อืม อืม เฮ็ดต่อยหน่อย
โอ้ยเผ็ด เผ็ดต้องฮ้อน
อืม
ว้าย ว้าย แจ่วก็ได้
อืม
ขมพะโล้ขมดีคัก คะแนวนี่ก็ไข่เลยเว้ย
อืมคักแต่ว่า
โอ้ แจ่วบ่ดีพี่น้องเอ้ย พลอยไปเนี่ยก็บ่เป็นพลอยเจ้าของผู้เฒ่า
อืม อืมเนาะ เมนูนี่มันเป็นเมนูหากินยากเลยนะครับเด้อมันกินง่ายๆเด้อ
แม่น
เมื่องัวสิออกได้นี่มันเป็นว่าออกง่ายๆนะอืม ไม่แม่นเนาะ
บ่ไปพ้อไปไหนเนาะ
บ่พอก็บ่ได้เด้พี่น้องเด้อ โอ้พุ่นน่ะ ไข่สาใส่สมุนไพรใส่ตะไคร้ใส่อันนี้เข้าไปโอ้ยแซ่บของแท้พี่น้องเอ้ย
ว้า ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บบัดนี้
เมนูนี่
มันไม่แซ่บหยังดอก มันฮ้อน มันฮ้อนเขาก็ฮ้อน
อืม
ทั้งฮ้อนจ้ำแซ่บเผ็ด
อืมอืม
เขาฮ้อนเขาฮ้อน โอ้ยเขาฮ้อนพี่น้อง
ข้าวฮ้อน
เขาฮ้อน เมื่อไรไข่ย่อย
อืม ยายหลอนกินผู้เดียวกินก่อนด้วย หิวข้าวพี่น้อง
โอ้ยหิวข้าวแห้งเลย
กินโลดกินโลด อืม
มันสิไปอดใดเนาะ ให้มานั่งเฝ้าเว้ยน้องงัวเนี่ยมันหอม
ใหญ่เอา กินตอนใหญ่เลยมันติดคอเลย
ว้าย เกือบตายได้กินตอนไหน ว้าย
ไม่ได้พี่น้องเด้อโอ้ไข่สา
มาเผ็ดตายแถบปีก็ได้
หอมขนาดเนาะ
จำไรบ่ได้เผ็ด อือหือ ยังซ้ำมาปวด
อืม
เผ็ด เผ็ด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  ก็มันสิเผ็ดจังบ่
อืม
เฮาจักบ่
ข้าวฮ้อน
ข้าวฮ้อน <laughs> ข้าวฮ้อนแล้วมันเผ็ดสิ
ข้าวฮ้อนพี่น้อง มันก็เลยเผ็ดใส่กันพวกพริก
เออ ว่ามันกินตำบักหุ่งเว้ยทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน มาแมงวันกับโพดพี่น้องเลยต้องมาน้ำอีหยัง
มันหลายแม่
ไข่สากับไข่สาใหญ่พะโลพะงานเลย พูดน่ะ
ยังก็บ่หัน กินถ่าไข่โอถ่ากินเด้
เออ
<laughs>
กินหาข้าวทากิน
อ๋อ
ห่วย นั่นมาเสร็จแล้วเจ้า นั่นเอิญยากเลยเว้ยเอิญมากินเขา
การจะคุยโทรศัพท์ไปแดงมาย่างเดียว
พี่น้องเอ้ยจังใดก็ได้ขออนุญาตเด้อ ยำมาเดียวบ่ได้มันสิคาคอ
สีเอาไหม อือ แก้วเผ็ดแห้งเนาะ เผ็ดดีขนาดเผ็ดเดียว อืมขมดีวะ
อืมผมชอบ ที่อย่างเดียวเขาหอดมันเผ็ด ลงทางนี้เลย
เผ็ดกว่ามันวายเลยบอกพี่น้องอืม อืมน้องคนจะวาย
อืม
ของมันหอน
เขามันหอดบ่แม่นความเผ็ด
อืม
ต้มก็หอนๆ เออนัวก็หอนๆ
มาเด้อพี่น้องแซ่บๆเหมือนกัน หนึ่ง หนึ่งไอ้น้องงัวสมุนไพรพี่น้องโอ้ยเป็นจุแล้วกันเนาะจุเขาเอิ้นซอยจุแล้วแม่เนาะ
เป็นซอยจุบ่เนี่ย
ซอยจุอันน้องงัว
อืม
อือ
กินแห้งแซ่บแห้งเผ็ด
โอ้เฮ็ดอีหลีแม่ อืมแดงอ่ะ อืมมันไหลไปน้อง
กินมาไงเป็นหยังคือเป็นแซ่บ
กินมันด้วยมันบ่เผ็ดดอก
<laughs>
บ่เผ็ด
มันเป็นแซ่บอ่ะกัดแล้ว
เฮ้ยยายลองดู พริกใหญ่บ่เผ็ดเนี่ย
ยันหำขาดที่
อืม อิหยังวะเนี่ย
แห้งเผ็ดแห้งแซ่บเลย ไข่สาหยังแต่ว่ามันใหญ่ไปแต่ไหนอ่ะ มันก็ไม่พออย่างนี้แหละ
อืม
เนาะ
อืมมัน
โอ้พี่น้องเอ้ยต้องง่อยสิได้กลางมุ้งกินข้าวอ่ะ
<laughs> งานอยู่
มาต้องขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่นขี้ไก่ชนะหลุดโอ้ยแมงวันมานำ จำนายล่ะ
อืม เผ็ด มัน อืมอืม เคลียร์กันพี่น้อง เผ็ด
โอ้ยเศร้ามีแห้งก่อนพี่น้องเอ้ยเผ็ดหลาย ปานนี้หิวข้าวกินดึกก่อนเขาหว่ะ
เผ็ดบ่บัด
เฮ้
เผ็ดเส้นเยอะร้อนเลยบัด
แม่มันข้าวฮ้อน ไปใส่บับบับบับ ว้า หาสิ่งใส่ไข่มันดอก ว้า
แนวบ่แนวบ่แคนเขานี่แหละครับพี่น้อง หืม คำมันแม่ เผ็ดไว้บ่ไหว เผ็ดแห้งไว้
เผ็ดเผ็ด
พี่น้องคนนะโอ้ยไข่วะ จำหน่อยๆนะ เนาะ
อืม พอแล้วฮะ อิ่ม ว้า
กินก่อนหมูอิ่มไป
เป็นหยังคืออิ่มตัว กินจะโดนบุเนาะ สิบ่อิ่มมันยังไง กินจะโดนเนาะพี่น้อง นานมาหลายห่วย เมียนเอาซาซะแล้ว แนวนานมาหลายเว้ย <laughs> คือจากหัวไปกินนี่ตัวกินนี่จาก โอ้
อืม
มาปวดแท้
อืมเผ็ดหน่อยพี่น้อง
โอ้ยเผ็ดเผ็ดพี่น้องกินก่อน
อืม
ไปเผ็ดก่อน
ยังไงบ่ยังไงนึงเนาะ อืม
ไปเส้นหน่อยกินเนี่ยเขาแห้งขอกินอยู่
เอากะ อิ่มไหม
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
โอ้ โหเผ็ดพี่น้องแจ่วเผ็ดแห้งมันเทิงเผ็ดเทิงฮ้อนใส่กัน
เผ็ดพี่น้องเผ็ดเผ็ดเผ็ด
อืมก็มื้อนี้ได้เป็นเมนูแบบบ้านๆนะครับแต่ว่าหาอย่างยากนะพี่น้องเด้อนานที่ปีหนได้กินเนาะครับเนาะงวดก่อนได้กินแกงอ่อมน้องงัว
อืมได้
นะครับ งวดนี้อืมอิ่ม <laughs> ขอโทษพี่น้อง งวดนี้ หนึ่งสมุนไพรนะครับเนาะซอยจุนะครับน้องงัวนะครับแซ่บของแท้พี่น้องเด้อแจ่วขมๆเลยนะครับเอากะ โอ้ยเผ็ดพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องกะ ยายร้อนหิวข้าวแห้งเมื่อกี้นี่คุยโทรศัพท์นะครับก็ขอโทษขออภัยเนาะ
กินเลยเว้ย
กินก่อนเลยนะบ่เป็นหยังดอกนะครับแม่กินก่อนใครอยู่ใครก็ข่อยกินผมกินก่อนอยู่
นั่น
<laughs> เอากะ คลิปนี้ก็ ผู้ใดเบิ่งก็ขอให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้องเด้อ อ่าขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับ คิดอ่าปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นนะครับเด้อ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ เอามีหยังฝากพี่น้องบ่แม่
ขอขอบคุณพี่น้องเด้อสุขทุกคนจังได้ก็ได้ ผู้ติดตามได้ดีตลอดมา ขันถึงถึงขนาดนี้ แล้วก็ให้อยู่ดีมีแฮงให้มีสุขภาพแข็งแรง รักษาโรคภัยไข้เจ็บคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง ให้ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อโอ้ยเผ็ดพี่น้องเว้าก็บ่อยากถือความเด้ จังได้ก็ได้
เอากะคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนกะฝากคือเก่าพี่น้องฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะพี่น้องผู้ใดเบิ่งทางยูแฟนเพจก็อย่าลืมไปกดติดตามทาง YouTube ให้นำเลยครับเด้อเพื่อให้ฮอดดันให้มันได้แสน sub เพื่อกันนะพี่น้องแสนผู้ติดตามนะครับเนาะก็ขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนที่ให้เกียรติติดตามรับชมมาตลอดเอ้าคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องเพชรพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ